เอานำถือว่ามาสายมาหลังไปตั้งกลุ่มใหม่ไปตั้งกลุ่มใหม่ ก็เป็นวงจร ที่ ทำได้ สวยงามนะสวยงาม วาง ได้ตามแบบที่กำหนด นะก็ในนี้ ก็อย่างนี้อย่างที่บอกนะใช้กรณีเป็นสวิตช์บันไดก็ได้หรือสวิตช์ในห้องโกดังก็ได้เข้าไปปุ๊บหรือจะขึ้นบันไดปุ๊บมันมืดใช่ไหมเราเปิดตัวอยู่ข้างล่างบันได ขึ้นไปข้างบนบนห้อง ทีนี้เข้าไปแล้ว
เขียนไว้อย่างดีหาอย่างดี
ต้องการอยู่ในห้องไม่ต้องออกมาใช้พื้นที่ไม่ใช้หลอดไฟตัวนี้อีก ไม่จำเป็นต้องเดินลงไปปิด ตรงนี้อีกใช่ไหมก็ปิดอยู่มาปิดตัวนี้เลยปิดตรงนี้ ถูกต้องตามสเต็ปตามแบบ ตามหลักการทำงานเอาไฟลง